สวัสดีครับอยู่กับผมยังบอยปฐุมธานีนีนะครับก็งานวันนี้วันที่สามใช่ป่ะวันที่สองรงานวันนี้วันที่สองนะงานวันนี้วันที่สองก็ทตตีได้ถ่างแล้วเป็นหน้าใส่เรียบร้อยนะใสเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าฮิโนเมก้านะก็ตีเดิมเป็นรถการนะฮะรถการก็ใส่เรียบร้อยแล้วล่ะ กำลังทำเครื่องหลังอยู่เดี๋ยว,วน,นี้ว่าจะต้องพ่นสีให้ได้นะพ่นสีให้ได้ที่เชียงใหม่นะเออเอ้ยมันผมก็จะติดแบบพูดเชียงใหม่อย่างเดียวเลยเพราะว่าเออมันจะติดกับลำพูนนะลำพูนเชียงใหม่ลำพูนแหละใกล้ๆกันแหละเขตติดต่อนะอำออเภอบันทีนะแต่บนบันทีก็น้ำไม่ท่วมนะแต่มันก็มีท่วมเป็นบางจุดนะที่มันต่ำๆอ่ะแต่ตรงผมไม่ท่วมนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันนะนี่เต็มหน้าใส่แล้วฝุกใส่แล้วฮะค,คติถ่างเรียบร้อยใช้เวลาแค่สองวันนะรื้อหัวเก่ารื้อลถดเก่าด้วยนะฮะรื้อของใหม่เอาด้วยนะครับหัวเก่าก็วางอยู่ตรงนี้อ่าขายไปหมดแล้วนะไม่ต้องโทรมานะครับไม่ต้องถามขายไปเรียบร้อย,ดยเดี๋ยวพาลับกล้องดูนะอ่ะมาดูกันต่อนะฮะก็ เต็มหน้าใส่เรียบร้อยให้เครื่องหน้าใส่เรียบร้อยคาซีถ่างให้ส,สวยๆดูเลยนะจบแน่นอนนะฮะช่างบอยจัดก,การให้งานไวงานเร็วงานเนียนแน่นอนวันนี้ก็เข้าสู่วันที่สองเองนะวันนี้เข้าสู่วันที่สองเนนะครับเข้าสู่วันที่สองว่า,าวันที่ผมเดินทางมาก็ยังไม่ได้ทําอะไรนะถอดแค่แต่กันชนออกก็นับวันนี้ว,นนวันที่สองนะทุกอ,อย่างจ่ดไวเรียบร้อยหมดแล้วละ่ะ รูถังลมรูรายละเอียดรูหูแหนบต่างๆนะผมเจาะไว้เรียบร้อยหมดละนี่นะรูถังลมอะไรก็มีเจาะไว้เรียบร้อยถังน้ำมันเจาะเรียบร้อยนะเจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็ไม่น่าจะนานนะไม่น่าจะนานสองวันนะครับทำกันสามคนนะรอบนี้สามคนรอบนี้สามชาติรอบหน้าว่ากันใหม่นะฮะรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่รอบนี้ดันกันสามคนก่อนถ้าอยากสะดุ้งก็สกิดมาเลยเดี๋ยวดันให้หน้าหงายไปเลยนะ จบแน่เดี๋ยวจัดให้จบๆนี่เหลือท่านเครื่องหลังแล้วก็เดี๋ยวใส่อแหนบหน้าและเข็นคานเข้าแล้ววันนี้ได้พ่นสีแน่นอนก็จะพยายามให้พ่นได้วันนี้นะพ่นต่อจะพ่นสีให้ได้วันนี้นะแล้วก็จะเอเดินทางไปต่อที่เอบ้านเราอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจถ้าบ้านเรานะนะครราชสีมา บ้านผมเองผมก็เป็นคนป่าตองชัยนะเป็นคนป่าตองชัยแต่ว่ามาโตอยู่ที่ปทุมธานีนะอยู่ไหนก็ไม่ตุกใจถ้าบ้านเราเชื่อผมนะครับก็ราดีมาอ่ด่านคุณทศแล้วกันผมลืมอำเภอไปได้เมื่อกี้อำเภอเมื่อกี้ยังอ่านอยู่เลยอ่อยู่แถวอ่ด่านคุณทศนะอ่าตำบลอะไรไม่รู้ผมลืมไปแล้วตำบลอะไรไม่รู้ผมลืมไปแล้วจะไปด่านคุณทศต่อเสร็จจากเชียงใหม่นี่นะเชียงใหม่ลำพูนนี่แหละมันอยู่ใกล้กัน ก็เป็นลูปไปล่างแล้วล่ะวันนี้เข้าสู่วันที่สองนะทำกันสามคนก็มีช่างนี่ทั้งดำหนึ่งคนทั้งโจ้นะสองคนแล้วก็ตัวผมเองกำลังไร้อยู่นะไะปะเดี๋ยวพาไปดูหัวใหม่ที่จะใส่กันดีกว่าไปเอามาดูกันต่อนี่ก็หัวที่จะใส่ไปนะกับคัซซี่เจ้าฮิโน่ไม่ก้านะก็แจ้มไปหลายคลิปรถคณะเป็นรถการนะการหมอายุหรือทิ้งหมดใส่เจ็ดร้อยจบแน่นอนนะฮะจบแน่นอน นะครับก็ปัวยอยู่นี่หรือม่รอเรียบร้อยวันนี้เข้าสู่วันที่สองนะวันที่สองอหลายคนถามทีมงานทมีคนสามคนรวมตัวผมด้วยสามคนเมื่อก่อนมีสี่คนนะพอดีทีมงานป่วยคนหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอแกหายก่อนนะรอแกหายก่อนครับก็สามคนก็ดันได้มาชั่วโมงนี้เดี๋ยวจัดให้แบบเลมๆอ่ะหลมๆอ่าเดี๋ยวพากับกล้องดูมาดูกันต่อ เครื่องก็อยู่นี่นะคุมไว้แล้พอดีต้องคุมไว้อะฝนมันามาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วผมก็เร่งออยากจะให้มันน้อยวันมากที่สุดนะแต่แค่้มันน้อยวันมากที่สุดเราเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะเผื่อน้ํามันทะลักมาเกียร์ก็ใช้เป็นตัวนี้นะเป็นเจ็ดสปีดตัวนี้เลยนะครับอะไรจัดให้จบๆนะถังลมก็อยู่นู่นเดินเป็นเบรกแห้งให,ใหม่นัคขันนะน,นะนะครับก็อุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวเอาไปใส่ได้ไม่เป็นไรนะฮะหัวอยู่นี่เป็นคอนโซลดำนะเออเป็นยูโรห้านะยูโรไฟก็คือยูโรห้านะครับยูโรห้าเดี๋ยวพาดูภายในหัวมั้งภายในหัวยูโรห้าก็จะเป็นออคอนโซลดำแบบนี้นะฮะจะดำหมดเลยนะครับนี่ค่ะหัวมาจากญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้นะผ้าหลังครงหลงังคาก็สวยนะใส่แล้วจบเลย ขี่นิ่มสบายนะซีรีส์เจ็ดร้อยบอกเลยจบแน่นอนนะฮะการันตีโดยช่างบอยจุมธานีนะทำมันมาค่อนข้างที่จะนานนะผมบอกเลยนานมากเลยตั้งแต่นำเข้ามาแรกๆเลยอะนะฮะก็ค่อนข้างจะนานอะแต่ให้นับปีผมก็จำไม่ได้หรอกว่ามันน้าตอนนั้นน่ะเหรอโอ้โหหกจะสิบปีแล้วมั้งตอนที่มันเข้ามาเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยรุ่นแรกๆอะยูโรวันเลยอะ นะฮะจนตอนนี้เป็นยูโรห้าแล้วผมทำกันมาานะบอกเลยไม่มีพลาดแน,น่นอนนะครับก็จัดให้ส,สวยๆแหลมๆแน่นะฮะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวพามาดูทางนี้บ้างเอามาดูทางด้านนี้บ้างก็นี่นะรายละเอียดทุกอย่างผมใส่ให้ทุกจุดนะใสใ่ทุกจุดจุดยึดจุดอะไรต่างๆผมไม่มีอไอ้นี่นะใส่ให้หมดนะครับเอาว่ารถ รถรถเดิมมาน,นี่ผมทําเหมือนว่ารถมาน,นี่เอาว่าเหมือนว่าต้นฉบับแล้วกันนี่นะเขากำลังทําเล่งกันอยู่นะกลับว่าเย็นนี้ต้องพ่นสีให้ได้นะแล้วก็พรุ่งนี้มาไล่ประกอบสายไฟหัวเครื่องเกียร์นะแล้วก็ไล่จําระบบลมพรุ่งนี้นะวันนี้เข้าสู่วันที่สองนะครับก็เอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกันน้ําก็รอบตัวมเลยตอนนี้นะ มันจะท่วมที่ต่ำๆนะแต่ตรงนี้มันสูงมันไม่ท่วมนะแต่มันก็เป็นตามคลองตามอะไรเงี้ยมันก็ไหลให้เห็นอยู่นะให้เห็นอยู่ต่อคลิปนี้ก็ไม่มีรายลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วฝากกดไลค์ like, share, กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม